เมฆีเน่เมโมฮีเมฆีเน่เมโมฮีเมโมอี่าษาไทยเลย ยังยหมดด้วหมดเนมมันหมดนี่สิบอกมันหมดมันหดเลอะจริงอหรอไปล้างนะครับเลยับบีบเลยบีบเลยบีบเลบีบเลยเออเออับบีบ ไฟรังลังลังอยยลุลังร้อถอยังใหถอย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 ถอังังบีบบีบบีบเป็นาเปนาเนนนริงพีก่อนนี่มันหนักือไปสาไม่นไว้สาเบ็ดกันไว้สาไ่ก่อนสาไก่อน ได้ไปบันไดไม่ใช่เอาบี e บ b e ขับไปเออ

พี่ปนนาพี่ปนนายี่บอ๊อบยี่ปนันนเออเยียบลูกนะตัมลูกขึ้นเลยนะขึ้นเลยขึ้นเลยถอยวะ Bà thân bà thân, điệp, bố con nó bố con á, hoa lá hoa mía mía